นะครับก็ นะครับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวนะครับเป็นไดบิดนะครับ AB สายโหดนะครับนะฮะ ตัวล่าสุดเลยนะครับตัวนี้โหดจริงๆนะครับ ก็ นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นชื่อรุ่น TR นะครับ 5600 นะฮะ Twin Bit Turbo นะครับซึ่ง พัฒนานะครับจากรุ่น นะฮะ 4600 ขึ้นมานะครับแล้วทำเป็นได Twin Bit นะครับ นะฮะเป็นไดไหล <laughs> เป็นไดหลังนะฮะแบบนี้เลยนะฮะ ใครที่ชอบสายโหดสายมันนะครับ ไดตัวนี้นี่รับ TR ได้ทั้งหมดเนี่ย นะครับ50กว่าคู่เลยนะครับถ้าทำกันจริงๆนะฮะ ก็ AB ไฟไม่เกิน100เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็มาให้ดูนะครับเป็นชิมลางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดลึกๆยังไงนะครับเดี๋ยวจะมา บอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าใครที่เป็นคอ AB สายโหดนะครับ ลูกเบสนี่ ปะทะอกนะครับ นะฮะ ไดตัวนี้นี่สุดติ่งนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มาให้ดูเป็นชิมลางกันแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ